สุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนหรือ KV62 ในหุบเขากษัตริย์ ถูกค้นพบโดยโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ในปี 1922 และเป็นสุสานที่สมบูรณ์ที่สุดที่เคยพบในอียิปต์โบราณ โดยมีสมบัติมากกว่า 5,398 ชิ้น ซึ่งรวมถึงสมบัติลับหรือวัตถุที่ถูกซ่อนเร้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม การปกป้องหรือความลึกลับทางศาสนา คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปสำรวจการค้นพบสมบัติลับของฟาโรห์ผู้โด่งดังที่สุดแห่งอียิปต์โบราณ ในสุสานที่ถูกปิดผนึกมานานกว่า 3,300 ปี โดยวัตถุเหล่านี้ถูกซ่อนไว้เพื่อปกป้องจากโจรขโมยสุสานและรักษาพลังศักดิ์สิทธิ์ไว้ ติดตามทั้งหมดได้ในสมบัติลับในสุสานตุตันคามุนครับ โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น จากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกา แนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวัน สำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง KLARITY Omega-3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับ ศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ในปี 1922 การค้นพบสุสานเกือบสมบูรณ์ของฟาโรห์ตุตันคามุนได้มอบขุมทรัพย์ทางโบราณคดีอันล้ำค่า เผยรายละเอียดพิธีฝังศพในราชวงศ์ที่ 18 อย่างไม่เคยมีมาก่อน ทว่าความยิ่งใหญ่ของสมบัติทำให้บางวัตถุถูกมองข้ามไป หนึ่งในนั้นคือถาดสี่เหลี่ยมทำจากดินเหนียวโคลนแม่น้ำไนล์ยังไม่ได้เผา4ใบ ขนาดประมาณ 7.5 คูณ 4.5 เซนติเมตร ซึ่งปราศจากลวดลายหรูหรา บันทึกการขุดค้นเกี่ยวกับถาดเหล่านี้มีรายละเอียดน้อยมาก และไม่ปรากฏในภาพถ่ายจำนวนมากที่แฮร์รี่เบอร์ตันบันทึกไว้ ขณะที่โฮเวิร์ด คาร์เตอร์คาดว่าถาดดินทั้ง 4 อาจใช้เป็นฐานรองสัญลักษณ์ไม้ที่พบข้างเคียง การตีความนี้ได้รับการยอมรับมานานเกือบศตวรรษ อย่างไรก็ตามการศึกษาล่าสุดโดย Nicholas Brown นักอียิปต์วิทยาจากมหาวิทยาลัยเยลตีพิมพ์ในปี 2025 ได้ทบทวนตำแหน่งการวางถาดที่สอดคล้องกับพิธีกรรมโอซิริส โดยเสนอว่าถาดเหล่านี้ใช้บรรจุของเหลวศักดิ์สิทธิ์ เช่นน้ำจากแม่น้ำไนล์เพื่อถวายในพิธีปลุกวิญญาณฟาโรห์ให้ฟื้นคืน ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการแปลงร่างฟาโรห์ให้กลายเป็นเทพโอซิริส ผู้ปกครองปรโลก การค้นพบนี้ถือเป็นหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นแรกของพิธี Awakening of Osiris โดยถาดถูกวางเคียงคู่กับไม้เท้า 4 อัน ซึ่งบราวน์ตีความว่าเป็นเครื่องมือสัญลักษณ์สำหรับฟื้นฟูร่างกายและวิญญาณ บริบททางประวัติศาสตร์ชี้ว่าช่วงรัชสมัยของตุตันคามุนได้เกิดการฟื้นฟูความเชื่อดั้งเดิมที่เคยถูก Akhenaten ล้มล้างไป Akhenaten นำอียิปต์สู่ลัทธิเอกเทวนิยมบูชาเทพอาเทนเพียงองค์เดียวทำให้พิธีกรรมโอซิริสถูกละเลยแต่เมื่อตุตันคามุนขึ้นสู่อำนาจพระองค์ได้คืนสถานะให้เทพโอซิริสเป็นศูนย์กลางศาสนาถาดดินเหล่านี้จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมกุญแจสำคัญอยู่ที่ร่องรอยสารตกค้างในถาดซึ่งคล้ายกับที่พบในสุสานฟาโรห์ฮอเรมเฮบหากได้รับการวิเคราะห์ทางเคมีเพิ่มเติมอาจไขปริศนาเกี่ยวกับส่วนผสมของเหลวศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ นอกจากถาดดินเหนียวยังพบไม้เท้า4อันวางใกล้กันซึ่งอาจใช้คู่กันในพิธีกรรมวัตถุเหล่านี้มีชื่อทางโบราณคดีว่าเรสตับและถูกตีความว่าเป็นส่วนสำคัญของพิธี Awakening of Osiris โดยตุตันคามุนอาจเป็นฟาโรห์องค์แรกที่ได้รับพิธีนี้เต็มรูปแบบในราชวงศ์ที่ 18 ไม้เท้าแต่ละอันยาวประมาณ 110 เซนติเมตรทำจากไม้เคลือบปูนขาวบางชิ้นเคลือบทองคำเพิ่มเติมรูปร่างโค้งมนเล็กน้อยคล้ายสัญลักษณ์เรสซึ่งสื่อถึงการยกหรือการปลุก การวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เผยว่าไม้เท้ามีร่องรอยการใช้งานจริงในพิธีกรรมก่อนการฝังศพพวกมันแทนไม้เท้าของเทพฮอรัสในตำนานโอซิริสซึ่งฮอรัสใช้เครื่องมือดังกล่าวเพื่อปลุกพระบิดาให้ฟื้นคืนชีพหลังถูกสังหารโดยเซตตำแหน่งการวางไม้เท้าสอดคล้องกับภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องฝังศพ KV62 ซึ่งแสดงฉากการฟื้นคืนชีพแบบโอซิริส นักอียิปต์วิทยา Salima Ikram จาก American University in Cairo ชี้ว่าพิธีนี้เชื่อมโยงกับกระบวนการทำมัมมี่พิเศษของตุตันคามุนโดยเฉพาะการจัดท่าอวัยวะเพศให้อยู่ในสภาพตั้งขึ้นเพื่อสื่อถึงพลังการฟื้นคืนชีพซึ่งต่างจากฟาโรห์องค์อื่นและอาจสะท้อนความพยายามฟื้นฟูศาสนาดั้งเดิม อย่างไรก็ตามจากคอบัสฟานไดเสนอว่าอาจเชื่อมโยงกับพิธี Spell of the Four Torch จากคัมภีร์มรณะซึ่งใช้คบเพลิง4ดวงเพื่อนำทางวิญญาณและดับลงในถาดดินเหนียวที่บรรจุนมวัวขาวแต่บราวน์โต้แย้งในงานวิจัยปี 2025 ว่าหลักฐานตำแหน่งและสัญลักษณ์ชี้ไปที่ Awakening of Osiris มากกว่าโดยไม้เท้าถูกใช้เพื่อสัมผัสศพหรือรูปปั้นในพิธีปลุกวิญญาณให้ตื่นขึ้นการถกเถียงนี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของพิธีกรรมในสุสานตุตันคามุน ในสุสาน KV62 พบปอยผมบรรจุในโลงศพขนาดจิ๋ว4ชั้นซึ่งสลักชื่อราชินีติเยผู้เป็นย่าของพระองค์พระราชมารดาของฟาโรห์ Akhenaten และมเหสีเอกของฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ 3 ผมนี้ถูกค้นพบในปี 1922 และเชื่อว่าเป็นของที่ระลึกส่วนตัวที่ตุตันคามุนเก็บไว้เพื่อแสดงความเคารพต่อพระอัยยิกาในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณผมถือเป็นสัญลักษณ์ของตัวตนพลังชีวิตและวิญญาณที่เชื่อมโยงกับปรโลกจึงอาจทำหน้าที่เป็นเครื่องรางรักษาสายสัมพันธ์ครอบครัวหลังความตาย ก่อนหน้าการค้นพบนี้มัมมี่ของราชินีติเยยังไม่ได้รับการระบุตัวตนชัดเจน มัมมี่ที่รู้จักในชื่อสตรีสูงวัยจากสุสาน KV35 มีลักษณะเด่นคือปอยผมสีน้ำตาลแดงที่คงสภาพดี ต่อมาในปี 1970 ทีมนักวิทยาศาสตร์จาก University of Chicago และ Egyptian Museum ได้วิเคราะห์เปรียบเทียบโครงสร้างผมและองค์ประกอบทางเคมี ระหว่างมัมมี่นี้กับปอยผมจากสุสานตุตันคามุน ผลลัพธ์ยืนยันความตรงกันเบื้องต้น การยืนยันขั้นเด็ดขาดเกิดขึ้นในปี 2010 จากการวิเคราะห์ DNA ของมัมมี่ราชวงศ์ที่ 18 ซึ่งยืนยันว่าราชินีติเยคือย่าของตุตันคามุน และอเมนโฮเทปที่ 3 เป็นปู่ และ Akhenaten เป็นบิดาเลี้ยงหรือบิดาแท้จริง การศึกษานี้ยังเผยหลักฐานการแต่งงานในครอบครัวที่แพร่หลายในราชวงศ์ส่งผลให้ตุตันคามุนเผชิญปัญหาสุขภาพ ปอยผมนี้จึงไม่ใช่แค่ของที่ระลึกแต่เป็นหลักฐานสำคัญทางโบราณคดีที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ครอบครัวของราชวงศ์ ในวิธีการทำศพของราชวงศ์อียิปต์โบราณมักมีการเทของเหลวสีดำอุ่นๆปริมาณหลายลิตรลงบนหีบมัมมี่จนกลายเป็นชั้นเคลือบหนาเหมือนกาวที่ยึดหีบติดแน่นกับโลงศพตัวอย่างที่เก่าแก่ที่สุดปรากฏในสุสานกษัตริย์โดยเฉพาะโลงทองคำชั้นในสุดของตุตันคามุนซึ่งเคยถูกเทของเหลวสีดำจนแน่นแต่ภายหลังถูกทำความสะอาดออก บันทึกของโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ในปี 1922 อธิบายว่าของเหลวสีดำนี้สร้างชั้นหนาบดบังรายละเอียดและยึดมัมมี่ให้ติดกับโลงทองคำชั้นในสุดทำให้การแยกออกมาตรวจสอบนั้นเป็นเรื่องยากคาดว่าของเหลวนี้ถูกเทขณะร้อนและปริมาณมากจนไหลทะลักถึงพื้นสุสานสร้างชั้นเหนียวหนาที่ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการขูดออก ในความเชื่ออียิปต์ผู้ตายจะกลายเป็นภาคหนึ่งของเทพโอซิริสเทพแห่งความตายและการเกิดใหม่ซึ่งมักถูกเรียกว่าผู้ดำการเทของเหลวนี้จึงเป็นพิธีกรรมเพื่อเปลี่ยนตุตันคามุนให้เป็นส่วนหนึ่งของโอซิริสนอกจากนี้สีดำยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากเป็นสีของดินตะกอนแม่น้ำไนล์ดังนั้นสีดำจึงเชื่อมโยงกับความตายการเกิดใหม่และโอซิริสการใช้เรซินสีดำปริมาณมากร่วมกับลักษณะการทำมัมมี่ที่ไม่ธรรมดาเช่นอวัยวะเพศที่ตั้งขึ้นซึ่งพบในมัมมี่ของตุตันคามุนเท่านั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้มัมมี่คล้ายเทพโอซิริส ผู้เชี่ยวชาญจาก British Museum ได้วิเคราะห์ตัวอย่างของเหลวสีดำกว่า 100 ตัวอย่างจากโลงศพในช่วงราชวงศ์ที่ 22 ราว 900-750 ปีก่อนคริสต์ศักราชผลลัพธ์พบว่าของเหลวสีดำประกอบด้วยไขมันน้ำมันพืชยางไม้สนยางมะตอยขี้ผึ้งและบิทูเมนจากทะเลเดดซีแม้ส่วนผสมจะแตกต่างกันไปแต่โดยทั่วไปมักมีองค์ประกอบเหล่านี้เสมอ อย่างไรก็ตามสารสีดำนี้ไม่ใช่จากตุตันคามุนโดยตรงเพราะถูกทำความสะอาดไปแล้วนักวิจัยจึงวางแผนที่จะศึกษาตัวอย่างในยุคร่วมสมัยที่พบเรซินคล้ายกันเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของส่วนผสมและวางแผนจะสร้างของเหลวสีดำขึ้นใหม่ในห้องทดลองเพื่อเข้าใจรายละเอียดการใช้สารนี้มากขึ้นเช่นกลิ่นและความร้อนที่ใช้ สมบัติชิ้นนี้คือออสติสฮันแฟนพบโดยคาร์เตอร์ในปี 1922 เดิมทีคิดว่าเป็นพัดธรรมดาแต่อักษรจารึกและภาพแกะสลักเผยว่าเกี่ยวข้องกับการล่าของฟาโรห์ตุตันคามุนเองพัดนี้ทำจากไม้หุ้มทองคำยาวประมาณ 95 เซนติเมตรเดิมมีขนนกกระจอกเทศ 30 ชิ้นแต่ปัจจุบันเหลือแต่ก้านที่หัวพัดแกะสลักรูปตุตันคามุนกำลังล่านกกระจอกเทศจากรถม้าในทะเลทรายใกล้เฮลิโอโปลิสโดยมีสุนัขล่าวิ่งเคียงข้างจารึกบนด้ามระบุว่าขนนกมาจากนกที่ตุตันคามุนล่าด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นหลักฐานหายากของกิจกรรมส่วนพระองค์ พัดนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและการพิสูจน์ตนเองของฟาโรห์หนุ่มผู้ครองราชย์ในวัย 8-9 ปีและสิ้นพระชนม์ตอน 18-19 ปีการล่านกกระจอกเทศเป็นกิจกรรมยอดนิยมของฟาโรห์เพื่อแสดงความกล้าหาญโดยนกเหล่านี้วิ่งเร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะที่การวิเคราะห์เผยว่าตุตันคามุนมีสุขภาพอ่อนแอจากโรคมาลาเรียและความผิดปกติทางกระดูกซึ่งอาจทำให้เดินลำบากพบไม้เท้ากว่า 130 อันอย่างไรก็ตามหลักฐานจากพัดนี้ชี้ว่าเขาอาจเข้าร่วมล่าจริงเพื่อยืนยันบทบาทผู้นำท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองหลังยุค Akhenaten โดยในปี 2022 ไปรษณีย์ของสหราชอาณาจักรได้ออกสแตมป์ภาพพัดนี้เพื่อเฉลิมฉลอง 100 ปีแห่งการค้นพบสุสาน สมบัติเหล่านี้ไม่เพียงเปิดเผยปริศนาที่ซ่อนเร้นในสุสาน KV62 แต่ยังสะท้อนเรื่องราวชีวิตอันน่าพิศวงของฟาโรห์ตุตันคามุนผู้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่วัยเยาว์ท่ามกลางความปั่นป่วนของบ้านเมือง ชีวิตส่วนพระองค์เต็มไปด้วยพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ความสัมพันธ์ครอบครัวที่ซับซ้อนและการปกครองภายใต้ความไม่แน่นอนแม้ผ่านไปกว่า 3,300 ปีการค้นพบเหล่านี้ยังคงจุดประกายการศึกษาใหม่ๆและเตือนใจเราว่าประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณยังคงซ่อนความลับอีกมากมายรอการเปิดเผยจากนักวิจัยรุ่นต่อไปครับ